ก่อนเมา ต้องกินมาม่าก่อน ไม่งั้นไม่ไหว เมาเกิน อันนี้เรากินอ่ามาม่าของ ของนิชชินนะครับผมรสชิลลี่ ไป แกะกัน เดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะ แต่ว่า เราจะเพิ่ม นี่ครับชีส ชีสแผ่น อ่า ไดอารี่โกไดอารี่โกชีสแผ่นนะครับเซเว่นหาตามมันได้ แล้วก็ นี่ครับ อ่า อันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกข่าเพิ่มความเผ็ดสั้นไปนิดนึง เดี๋ยวรอน้ำร้อนก่อนแป๊บนึงนะ เวียนหัว เวียนหัวอยู่ตอนนี้ ปกติชีวิตคนโสด โอ๊ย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  อ่ะเดี๋ยวรอน้ำร้อนแป๊บนึง รู้ไหมฉันโคตรอิจฉา ที่เธอรักเขา เดี๋ยวเราใส่ไดอารี่โก ไปก่อนดีกว่า มันจะได้ละลายไวๆ อ่ะ แล้ว นี่ไดอารี่โก นี่แผ่นอย่างนี้สี่เหลี่ยม ไป ต่อปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวรอ ค่อยๆค่อยๆอ่านี่จะได้เป็นแผ่นชีสแบบนี้ เราใส่ไปเลย เดี๋ยวเราค่อยเทน้ำออกที่หลังเพื่อให้มันละลายนะครับชีส นี้ ใส่ไปก่อน นี่นี่ ตอนนี้น้ำร้อนได้ละ แก้วเนี่ยนี่นี่ มันมีสองด้านนะต้องแกะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ แกะไปเลย ใส่ไป อันนี้เราทำก่อนเพราะชีสมันจะได้ละลาย ชึบชึบชึบ บอกเลยอร่อยนะลองทำดูลองเตลองทำมันดู ซื้อได้ตามเซเว่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปิดฝา นี่ซ่อมทำอย่างนี้เลยไว้ปิดฝานะครับ แล้วเปิดเพลงกัน เอาเพลงเสร็จแล้วกัน บอกได้แค่รักมากมายรักเธอมากมาย
บอกได้แค่รักมากมาย
รักได้
รักเธอ มากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ ที่อยู่ในใจ มันมากมาย
ได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บ นี่การเทน้ำร้อนออกเนี่ยมันมีรูให้เรา ทิ้งไว้นี่เป็นรูอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเทน้ำร้อนออกก่อน อ่าเทน้ำร้อนออก ปึ๊บ เราได้ชีสมาแล้วนี่ แค นี่ มือเปื้อนเดี๋ยวหาอะไรเช็ดก่อน โอเค นี่ อืมฝาหลุด โอเค
두 번 세 번 피곤하게 자꾸 질문하지 마. 내 장점이 뭔지 알아. 바로 솔직한 거야. 방금 내가 말한 건 정답이 의심하지 마. 그냥 좋다는 게 아니야. Once after life, you and I were there. L down to up down, yeah, yeah. You and I were there. Once after night, what I feel like 내 맘은 strike. 지금 느낌 짜릿함은 마치 tight. L down and I 그 다음에 B E. 여기 너와 내 space 아무도 막지 못해. 나를 보면 누가 빡할 시간조차도 아까울 걸 드디어 만나 반가워. L O V E I know it all. 자꾸 질문하지 마. 내 장점이 뭔지 알아. 바로 솔직한 거야. 방금 내가 말한 건 정답이.